สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟก็พบกับหมอเอ้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ซึ่งสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีดูแบบไทยนะคะ วันที่แล้วก็ธาตุเอแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะที่คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ เราจะอ่านเป็นไพ่นะคะ10 ใบนะคะในช่วงแรกนะคะ ส่วนช่วงที่2 part ที่ 2 เราจะอ่านแบบจับคู่คือราศีสิงห์กับธาตุดินน้ำลมไฟนะคะสำหรับชาว2ที่แบบชาวราศีสิงห์ที่คบกับ ชาวธาตุดินนะคะ ก็มาเช็ค energy ได้นะคะ ว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปไม่ได้อ่านดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางใครไม่ชอบการอ่านไพ่แบบนี้ก็ข้ามไปนะคะ แนะนำให้ไปดูส่วนตัวกับอาจารย์ที่คุณนับถือหรือว่าศรัทธานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ในไพ่10 ใบนะคะ มีราศีอะไรขึ้นบ้าง นั่นคือ energy หรือว่าบุคคลนะคะ ที่อาจจะเข้ามาแวะเวียนกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆเปิดไพ่มา 10 ใบใบแรกเลยนะ <laughs> หยิบมาได้ King of Wands นะคะ คือตัวแทนราศีสิงห์พอดีนะคะ ข้างเคียงนะคะ มีราศีมังกรนะคะ แล้วก็ชัดเจนมากว่าในไพ่10 ใบนี้มี energy ของธาตุดินมาเป็นอันดับ1นะคะ แล้วก็ธาตุไฟเป็นอันดับ2นั่นหมายความว่าคุณอาจจะคุยกับใครบางคนที่อยู่ในพฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือเมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เพศที่3ก็ได้นะคะ ทีนี้ว่า เรามาดูตัวคุณดีกว่า ตอนนี้ตัวคุณ ชาวราศีสิงห์เนี่ย นิ่ง นิ่งหมายถึงว่า คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไขว่คว้า เขาคนนั้นกลับเข้ามา คนเก่าหรือคนที่เคยคุย แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงจังกับใครสักเท่าไหร่ เป็นสภาวะที่ชาวราศีสิงห์เลือกที่จะหยุดนิ่งในเรื่องของความรักนะคะ เพราะด้วยภาระอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณต้องไปโฟกัสเรื่องของการงานนะ คุณได้ไพ่5เหรียญกับ8เหรียญขึ้นมาตรงนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในครอบครัวนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปเสียเวลาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ บางคนมีเรื่องหนี้สินด้วยนะคะ มีไพ่8ดาบนะ ทีนี้ว่า ถ้าคุณกำลังคบกับชาวธาตุไฟเหมือนกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ไพ่ราศีสิงห์อีกใบก็คือไพ่ The Strength นั่นเองนะคะ อาจจะมีการคบกันแบบ Friend with benefits หรือว่าเอื้อกันในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของ connection นั่นทำให้คุณแบบหนีไปไหนไม่รอด คุณจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ พยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน เราหมายถึงว่า เราคิดว่าชาวราศีสิงห์กำลังอึดอัด คุณไม่ได้ไพ่แฮงแมนนะคะ แต่ว่าคุณได้ไพ่10ดาบ 10ดาบมันก็เป็นอารมณ์ประมาณซึมเศร้าเครียด แล้วก็ น่าจะหมายถึงช้ำรักก็ได้นะคะ ช้ำรักนะ ชาวราศีสิงห์ช้ำรัก ช้ำรักเห็นไหมว่าหัวใจถูกผ้าพันแผลเอาไว้นะคะ หมายความว่าสิ่งนั้นมันน่าจะเกิดขึ้นกับคุณมาแล้วแหละ นะ มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว จบไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังสร้างบาดแผลในใจให้คุณทำให้คุณรู้สึกแบบ อยู่นิ่งๆอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่อยากทำอะไรเลย ฉันอยากอยู่ของฉันเฉยๆ อยากจะแบบมีสเปซของฉัน อยากจะโฟกัสเรื่องงานนะคะ เพราะเรื่องงานก็จะตอนนี้ก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะ ทีนี้ว่าบริวารระวังด้วยนะคะ อันนี้อ่านให้ไปเผื่อถึงเรื่องงานนะ เรื่องบริวารด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะคุมยากนิดหนึ่งนะ อาจจะมีปากเสียงกันนะคะ อย่าไปไว้ใจให้ลูกน้องบริวารทำอะไรให้คุณนะคะ อย่าไปผลักภาระให้เขานะ สุดท้ายคุณต้องคุมเองนะคะ ชาวราศีสิงห์มองแง่มุมในเรื่องของความรักช่วงนี้คือประมาณว่าถ้าใครเข้ามาอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไปนะ ด้วยจากอาการช้ำรักทีนี้ว่า มันจะเป็นช่วงของการที่ชาวราศีสิงห์คนที่โสดหรือเพิ่งโสดมาหมาดๆหรือมีความรักที่ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้คุณจะปรนเปรอตัวเองนิดนึง หมายความว่าคุณก็จะไปกินดื่มเที่ยวเยอะนิดนึงนะคะ มีไพ่ Magicians ขึ้นมาด้วยนะคะ หมายถึงการสื่อสารเนาะเป็นดาวพุธนะคะ หมายถึงตัวคุณเนี่ยจะเอาตัวคุณเองออกจาก safe zone ของคุณในบางครั้งเพื่อไปหาความสุขใส่ตัวนะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา จะต้องมีบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ เราต้องทำ เราต้องทำ เราต้องพยายาม แต่ตอนนี้คุณเริ่มมี space แล้วแหละ แต่คุณไม่ได้เลือกใครไง คุณเลือกตัวคุณเองนะคะ เราคิดว่าชาวราศีสิงห์กำลังเลือกตัวเองอยู่ กำลังสร้างความสุขให้ตัวเอง มันอาจจะหมายถึงการที่ไป ปิ๊งปิ๊งไปเล่นแอป สมมติว่าคุณเล่นแอปหาคู่ใครเคยดูใครดูนะคะ เป็นคลิปเลือกไพ่ทำนายกันก็ไปดูได้ใน playlist นะคะ จะมีว่าเลือกใช้แอปไหนดีในแอปหาคู่นะคะ สนุกสนุกนะ เหมือนตัวคุณเองอาจจะโหลดแอปหาคู่มาแล้วก็เพื่อเปิดตัวเองนะคะ ในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณ down อ่ะ คุณอยากจะออกไปข้างนอก อยากพบเจอผู้คนอยากมีคน hang out ด้วยนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือไม่ได้จริงจังกับใคร แต่เป็นช่วงที่คุณพยายามดึงความสนุกหรือว่าดึงอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ผิด แต่แม่หมอคิดว่าสำหรับคนที่โสด โสดแบบหรือเพิ่งโสด เพิ่งเลิกเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเลือกใครแหละ ใช้เวลาช่วงนี้ค้นหาตัวเองก่อน เยียวยาจิตใจของตัวเองก่อน เพราะว่าเอ๊ะไม่ได้คิดว่าคุณสามารถที่จะไปเริ่มความรักกับใครได้ เพราะว่าถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่ในตอนนี้ ความรักของคุณก็จะแบบ มันอาจจะไม่มีคุณภาพ มันอาจจะอยู่ไม่ได้นานนะคะ ทีนี้ว่า คนที่มีคู่และกำลังมีปัญหาอยู่ ถ้าถามว่าคนรักเก่าจะ return กลับมาไหม เอ๊ะคิดว่าไม่ return นะคะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ เพราะในตำแหน่งของ King Queen มันต่างคนมีภาระหน้าที่การงานมี pathway ของตัวเองนะคะ ฉะนั้น เหมือนหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ หันหลังให้กันไปแล้ว ก็นั่นคือภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะ การเช็คว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็นึกถึงหน้าคนนั้นเลยค่ะ คนไหนก็ได้สักคนหนึ่งนะ อันนี้เป็นการดูทั่วไปนะคะ ก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นดวงของฉัน เป็นชะตาของฉันนะคะ ถ้าดีก็ยินดีด้วย ถ้าไพ่ออกมาเป็นไพ่เสียก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ พยายามคิดปรับปรุงนะคะ ใช้สติปัญญาของเราแก้ไขปัญหานะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune Ace of Cups ใครบางคนคุยกับชาวธาตุน้ำหรือเปล่าขึ้นพิจิกขึ้นมากรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ อ่ะ หยิบมา โอเค Wheel of Fortune เขาคนนั้นอาจจะเป็นรักใหม่ของคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ที่มาข้องเกี่ยวกับ ตัวคุณ Energy ตรงนี้ เป็นการเรียนรู้มีไพ่ The Fool ขึ้นด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ คบต่อ <laughs> คำถามยอดฮิตคือ หนูจะไปต่อดีไหมคะ หรือว่าเลิกดีไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อได้ ไปต่อคนนี้ได้ คนที่คุณนึกถึง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในธาตุน้ำนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กันนะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ ยังอยู่ใน energy ที่ว่าเรียนรู้กันได้ สานสัมพันธ์กันได้นะคะ เป็นช่วงแรกๆเริ่มเลยอะ ทั้ง1ไม้นะคะ 1ถ้วย แล้วก็มี The Fool อีกนะคะ ไพ่ค่อนข้างดี ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณ เขา ชอบคุณอะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ๆนะคะ เราไม่คุยถึงแฟนเก่า <laughs> เพราะเมื่อกี้แฟนเก่าเราบอกละ แฟนเก่าไม่กลับมา return นะคะ เพราะตอนนี้ก็มีภาระอะไรของเขานอกเหนือจาก ที่ว่าคุณเลือกที่จะรอ ซึ่งคุณรอได้ไหมก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าจะรอก็ตอนนี้มันยังไม่เห็น sign แหละ เอาเป็นว่าถ้า คุณบอกถ้ารอแล้วมันไม่เห็น sign หนูก็จะมีคนใหม่ ได้เลยค่ะ ได้เลย เพราะมันจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ คนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกนะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เป็นคนที่มีความ friendly เป็นคนที่แบบ ดูอบอุ่นอะไรประมาณนี้ ดูเป็นคน เข้าถึงง่ายนะคะ แต่อย่างที่ว่าค่ะ เขาก็จะเป็นคนแบบประมาณอ่อนไหว แล้วก็อาจจะแบบคุยกับหลายคนก็เป็นได้นะ ก็ลองดูค่ะว่าเขาคนนั้น คิดไงกับคุณ ก็ถ้าเขาชอบคุณนะ ดูจากหน้าไพ่ก็ลุยต่อได้เลยนะ ข้ามมา part ที่2นะคะ โดยจะอ่านแบบจับคู่นะคะ ใครที่ดูอยู่ก็ สามารถพิมพ์บอกเวลาให้เพื่อนๆได้นะคะ ว่า part ที่2จับคู่เนี่ยเราเริ่มที่นาทีที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สำรับเดิมนี่แหละนะ ใช้อีกทีนึง การอัดคลิปนะคะ ส่วนใหญ่เอสอัดคลิปสดก็คือเปิดไพ่แล้วก็อ่านเลยนะ ฉะนั้นมันอาจจะช้าอะไรไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ทันใจใครบางคน <laughs> นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้า part ที่2นะในการจับคู่ขอโปรโมทนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่องนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่แม่หมอทำเองนะคะ เป็นการดูเพื่อแบบการกุศลช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะมาดูส่วนตัวนะฉะนั้นตอนนี้แม่หมอมีIG นะคะ เป็นร้านหินชื่อว่า White Sage Collection เดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องความรัก ฉะนั้นหินเรื่องความรักนะคะ หลายๆคนชอบถาม ก็ Rose Quartz เป็นหินที่ราคาไม่ได้สูงมาก คลิปนี้มีโปรนะคะ หิน Rose Quartz อย่างที่แม่หมอใส่อยู่เนี่ย เส้นละเพียง 1,000 บาทสำหรับแฟนคลับ แล้วก็ลูกดวงที่ติดตามใน YouTube นะคะ แคปหน้าจอนี้ด้วยนะคะ คือเนื่องจากมันมีโปร ทยอยมาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ อยากให้แบบคือแคปรูปไว้แล้วก็ส่งมาใน LINE แอดนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เสริมเรื่องความรักนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะ มีจำนวนจำกัดสามารถติดต่อมาได้ ส่งมาที่ LINE แอดข้างล่างนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจค่ะ โอเค เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์กับธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไร ใครบางคนอาจจะมีปัญหานะคะ สิงห์กับพฤษภ อันดับหนึ่งเลยพฤษภกันย์มังกรก็ได้แต่ว่าพฤษภมาอันดับหนึ่งอาจจะ มีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเรื่องสมบัติเรื่องลูกเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์อะไรประมาณเราใช้ว่าสินทรัพย์นะมันไม่น่าจะเป็นลักษณะเงินสดไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่ข้าวของทั่วๆไปเป็นสินทรัพย์ค่ะบ้านที่ดินรถ มรดกต่างๆนะคะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องประมาณนี้นะคะในแง่ที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณถ้าไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์เป็นแบบเรื่อยๆค่ะไพ่ธาตุดินขึ้นมาเป็นอะไรที่มั่นคงนะคะหรือว่า หนีกันไม่พ้นนะก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ความสัมพันธ์เป็นไปแบบเรื่อยๆค่ะถัดมานะคะเป็นราศีสิงห์กับธาตุน้ำ Judgment นะคะช่วงนี้เราจะบอกว่าคุณทำใจนิดนึงนะอะไรอะไรมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ได้สี่เหรียญนะคุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะรู้สึกว่าแบบความรักมันห่างเหินกันเครียดบางครั้งคุณอาจจะคิดมากเกินความเป็นจริงในแง่ของความสัมพันธ์ฉะนั้นระวังความคิดของตัวเองนะคะอย่ามโนอย่าไปคิดไกลมีอะไรไม่เข้าใจหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะโอเคนะ ราศีสิงห์กับลมนะคะ Devil Devil <laughs> จะเข้ามานะ จะเข้ามาแต่เป็นเข้ามาแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะอย่างแน่นอน Devil มันบ่งบอกถึง energy ของ เรื่องของรักโลภโกรธหลงเรื่องของเซ็กส์18บวกนะคะ เรื่องของ benefits passions เรื่องของเงินตรานะคะ การพนันก็ได้ ใครบางคนทำงานกะกลางคืนหรือเปล่านะคะทำงานกลางคืนนะคะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเทาๆอะไรประมาณนี้นะ อาจจะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาพบรักกันนะคะ เจอกันหรือว่าถ้ามีใครเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบมาๆไปๆ พิศวาสก็มาแบบหมดความพิศวาสก็ไปนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะจริงใจไหม จริงใจแต่ไม่จริงจังละกันนะดูไปก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์กับธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟด้วยกันเองเนี่ย กินกันไม่ลง <laughs> หมายถึงพอเป็นไฟกับไฟปั๊บมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเธอกับฉันมันไม่มีใครเหนือกว่ากันมันต้องค่อยๆไปด้วยกันไปด้วยกันนะคะถ้าคุณจะคบกับคนคนนี้กับคู่รักของคุณคนคนนี้นะคะ คุณจะต้องให้สเปซของเขา คือด้วยความที่ว่าเขามีความอาจจะเป็นครูอาจารย์เป็นคนที่มีหน้าที่การงานระดับหัวหน้ามีความคงแก่เรียนหรือมีประสบการณ์ในเรื่องของบางอย่างมากคุณจะต้องปล่อยให้เขาแสดงออกในสิ่งที่เขาเป็นนะคะอย่าไปขัดนะมีไพ่ Hermit ขึ้นนะคะ High Priestess ไพ่ฤาษีไพ่นักบวชหญิงนะคะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์กับชาวธาตุไฟคบกันได้แบบพยายามก้าวเดินแบบ balance เราก้าวบ้างเขาก้าวบ้างนะคะความสัมพันธ์มันถึงจะยั่งยืนโอเคไหมนั่นคือคำแนะนำค่ะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะเป็นภาพรวมยังไงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะโชคดีในเรื่องของความรักนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ